โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีก 1 เซต 1 ลำนะครับผม วันนี้เป็นคิวอีกครั้งหนึ่งนะครับของ NC 750X นะครับ นี่ฮะ หล่อๆ คันนี้เลยนะ เจ้า NC 750X คันนี้นะครับ เป็นโฉมปี 2018 นะเพื่อนนะ นี่ครับ หล่อๆ เท่ๆ อ้าว เราเดินวนดูรอบๆกันก่อนเลย นี่ครับ ว่า ส่วนทรงวันนี้เราจัดทรงแล้วเนี่ย หน้าตาเขาเป็นยังไง ทรงเซิงเขาเป็นยังไง นี่หล่อๆ เท่ๆ ดูกล้ามใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ดู ภูมิฐาน นะครับ นี่ฮะ ดูเต็มขึ้นเยอะเลย นี่ดูทุกมุม ดูทุกมุมครับปึ๊บโอเค วันนี้นะครับเจ้า NC 750X เซตนี้มีอะไรจับยัดใส่เข้าไปบ้างเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละชิ้นเลยเพื่อนนะครับผมเอาจุดแรกก่อนที่เราเห็นชัดๆเลย นะครับ คือชิวหน้าครับนะฮะชิวหน้าตัวนี้เป็นชิวหน้า GIVI ITALY นะครับ GIVI ITALY แท้ๆนี่ฮะ สวยงามแล้วก็ตอบคำถามว่าไอ้สีดำๆที่ GIVI เขาใส่มาให้เนี่ยมันเป็นฟิล์มนะครับมันเป็นจริงๆแล้วมันคือสติกเกอร์ที่เขาพิมพ์ไปในลายของเนื้อวัสดุเลย นะครับ ตัวชิวหน้าแข็งแรงแล้วก็มาตรฐานใสกริบกริบเลยเพื่อน นะครับใสกริบกริบเลยอ่ะรายการที่ 2 ถัดมาอีกนิดนึงครับ ตัวนี้ครับชิ้นนี้ นะครับชิ้นนี้เนี่ยเป็นการ์ดแฮนด์นะครับตัวการ์ดแฮนด์ตัวนี้เป็นการ์ดแฮนด์ของ Kappa Italy นะเพื่อนนะ Kappa Italy ผมส่วนตัวผมเนี่ยนะสำหรับ NC 750เนี่ย ถ้าไม่มีการ์ดแฮนด์เนี่ยผมรู้สึกว่าข้างซ้ายเนี่ยมันดูแปลกๆเพราะมันไม่มีอะไรให้จับอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับถ้าใครขี่ NC 750 จะรู้กันดีนะเพราะนั้นเมื่อเราใส่การ์ดแฮนด์เข้าไปแล้วหล่อๆเท่ๆมันจะดูเต็มๆแบบนี้เลยแล้วมันก็จะรับเข้ากันกับตัว ชิวหน้าด้วยซ้ำกันด้วยกันนะครับทีนี้ในส่วนของตัวการ์ดแฮนด์ตัวนี้เซตนี้นะครับกับตัวชิวตัวนี้เวลาเลี้ยวเนี่ย นี่ฮะเห็นไหมฮะไม่ติดครับ นะครับเขาทำมาเพื่อกันและกันครับนี่ฮะ ตรงรุ่นนะครับเลี้ยวไม่ติด สบายใจได้นะครับผม นะครับในส่วนของตัว ชิวหน้าอิตาลีและการ์ดแฮนด์ไล่มาอีกชิ้นหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับผมชิ้นนี้ชิ้นนี้มองเห็นไหมนี่ฮะ นะครับชิ้นนี้นะครับเป็น บาร์หลังชิวนะครับบาร์ยึดหลังชิวเป็นของ Kappa Italy เช่นกันนะเพื่อนนะครับของ Kappa Italy เช่นกันแต่พิเศษตรงที่ว่าไอตัวแกนบาร์เนี่ยเราสั่งกลึงขึ้นมาใหม่นะครับเป็นอลูมิเนียมวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะสั่งกลึงขึ้นใหม่ให้มันหนาขึ้นแล้วก็โตขึ้นกว่าเดิมที่จะทำให้สามารถที่จะยึดชุดยึดโทรศัพท์มือถือตัวนี้ได้นะครับนี่ฮะ แล้วก็ตัวยึดโทรศัพท์มือถือนะครับตัวนี้แข็งแรงมั่นใจมากนะครับส่วนตัวผมชอบมากใช้งานแข็งแรงแล้วก็มี สายรัดอีกชั้นหนึ่งอีก safety อีกชั้นหนึ่งนะครับผมไล่มาอีกอันนี้เป็นของน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนี่นะครับมีนาฬิกาข้อมือ เท่ๆนาฬิกาข้อมือเอาไว้ดูเวลานี่ฮะเท่ๆเลยนะครับผม ไล่ลงมาครับไล่ลงมาตัวนี้เป็น บาร์ค้ำแฮนด์นะครับบาร์ค้ำแฮนด์ตรงกลางนี้ครับตัวบาร์ค้ำแฮนด์เป็นของ Motowolf นะครับติดตั้งเพื่ออะไรติดตั้งเพื่อเราต้องการติดอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับจัดใส่ที่ยึดโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งนี่ฮะจับใส่ที่โทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งตัวนี้บริเวณนี้วาง GPS จะเหมาะมากตัวนี้วางโทรศัพท์ที่เราจะดูว่าหน้าจอมีอะไรหรือจะเปิดเพลงอะไรก็ว่าไปนะครับผมแล้วก็เมื่อเรามีบาร์แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะยึดอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ก็คือตัวนี้เป็นสวิตช์ไฟสำหรับสปอตไลท์นะเพื่อนนะ นี่ฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นที่ชาร์จโทรศัพท์ USB นะครับ ไล่มาครับ ปึ๊บ คันนี้จัดการเปลี่ยน ปลอกแฮนด์เรียบร้อยเป็นของโดมิโนนะครับตัวนี้ก็หนึบดีแล้วก็โดมิโนก็เท่าที่รู้กันดีนะครับว่าเป็นที่นิยมกันมากๆเลยนะครับผม แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับและเป็นอะไรที่ดูดีทีเดียวเลยนะครับผมสำหรับตัวกระเป๋าติดถังกระเป๋าติดถังตัวนี้มันเป็นรุ่นตรงรุ่นเลยนะเพื่อนนะสำหรับ NC750X โดยเฉพาะนะครับเพราะเขามาพร้อม padlock นะครับ padlock แล้วก็ปลด4จุดนะครับเดี๋ยวเราปลดให้ดูนิดนึง นะครับมาพร้อม padlock ตัวนี้ใน detail เนี่ยนะเราเคยทำรีวิวกับอีกคันหนึ่งไปแล้วนะปึ๊บเดี๋ยวผมดูนิดหนึ่งปึ๊บปลดล็อก4จุดนะครับปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ยกขึ้นได้เลยหิ้วเป็นกระเป๋าเดินทางแบบนี้ได้เลยนะครับเขาจะมาพร้อมกับช่องใสไว้วางโทรศัพท์ได้หน้าจอประมาณนี้นะครับแล้วก็มีช่องเก็บอุปกรณ์เก็บของนะครับ เก็บอุปกรณ์คุกกิ๊กคุกกิ๊กตรงนี้บริเวณนี้ทั้งสองข้างนี่ครับทั้งสองข้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เขาทำมาเป็นวัสดุอย่างดีนะครับเพื่อไม่ให้ขูดชุดสีแต่ที่สำคัญก็คือชุดแพดตัวนี้ครับที่เขามาพร้อมกับ ตรงรุ่นนะครับให้มาใส่กับตัว นี่ฮะ ชุดถังของตัว X NC750X คันนี้นี่เลยเวลาใส่ก็ง่ายๆปั๊บ นะครับแล้วยังสามารถที่จะเปิด ฝาตัวถังนี้หยิบของได้เหมือนเดิมเลยนะไม่ได้มีอะไรเกะกะขึ้นมามากเลยนะครับผม เปิดฝาได้เหมือนเดิมเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู ปั๊บ นี่ฮะยกได้เหมือนเดิมเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยไม่ได้เกะกะแล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรกับตัวถังเก็บของตรงนี้เลยนะเพื่อนนะปั๊บล็อกครับ ปึ๊บ นี่อ่ะเราไล่มาดูข้างล่างนิดนึงครับตัวชิ้นต่อมานะครับถือว่าเป็นชิ้นที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งชิ้นนะครับ Crash Bar Crash Bar ตัวนี้เป็นงานมาตรฐานจาก SRC นั่นเพื่อนนะนี่ครับจะกินพื้นที่ขึ้นมาบริเวณบนนะครับนี่ฮะชุดยึดแบบนี้เลยแล้วก็ ตัว SRC เนี่ยเขาจะทำ connect เชื่อมต่อกันระหว่างซ้ายกับขวาโดยมีจุด จอยอยู่ตรงกลางนะครับงานเขามาตรฐาน นะครับมาตรฐานรอยช่วงรอยเชื่อมมาตรฐานเลยทีเดียวนะครับติดตั้งที่วางแก้วได้ติดตั้งชุดสปอตไลท์ได้สปอตไลท์คันนี้ใส่ไป2ชุดนะครับชุดบนกับชุดล่างนะครับผมนี่ฮะ นะครับ ไหนๆมาดูตรงนี้แล้วชุดสปอตไลท์ตัวนี้เป็นของ Gree นะครับผมมาตรฐานเลยทีเดียวมาพร้อมกับฟิลเตอร์นี่ครับ ฟิลเตอร์ตัวนี้เป็นฟิลเตอร์สีเหลืองนะครับสีเหลืองขี่ยามที่ฝนตกโอ้ดูดี สบายตามากแล้วก็มองเห็นถนนนะครับนี่ฮะงานสวยเลยทีเดียวพร้อมกับการเดินสายแล้วเรียบร้อยชุดนี้เราไม่ได้มีจำหน่ายแล้วนะเพื่อนนะแต่ให้ดูไว้ก่อนนะครับผมนี่ฮะชุดนี้ก็ยึดได้อีกชุดหนึ่งนะครับผม ตัว crash bar ของ SRC เนี่ยเขาจะมาพร้อมประกับการสไลด์ของ SRC ประกับการสไลด์ของ SRC อยู่ตรงนี้แบบนี้นะครับตัวนี้ซื้อเพิ่มได้นะครับสั่งเพิ่มได้ประกับการสไลด์นะครับอีกชิ้นหนึ่ง นะครับชุดล่างนี่ครับ ถ้าคนที่ขี่ SRR NC750X จะเข้าใจกันดีและรู้กันดีว่า การ์ดแข้งเครื่องเนี่ยมันเป็นของจำเป็นสำหรับ NC750X นะเพื่อนนะ เป็นของจำเป็นนะครับผมเพราะนั้นตัวนี้สั่งได้เป็นงานของ SRC นะครับรอยช่วงรอยเชื่อมเขามาตรฐานเลยทีเดียวตรงรุ่นซื้อไปติดตั้งเองได้นะครับผม มาดูด้านนี้ครับในส่วนของตัวปี๊บชุดปี๊บข้างถือว่าเป็นชุดหล่อเลยทีเดียว ชุดปี๊บข้างตัวนี้เนี่ยเป็นชุดของ GIVI Italy นะครับ GIVI Italy เราเคยทำรีวิวกันไปแล้วนะครับ GIVI Italy เป็น 37 ลิตรชุดนี้รุ่นนี้รหัสของเขาก็คือตัว Outback Tracker นะครับตัว Outback Tracker ขนาดความจุ 37 ลิตรนะครับ37 ลิตรก็แคบๆประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ37 ลิตรแล้วก็ maximum load 10 กิโลแต่จริงๆแล้วใส่ได้นะครับผมไม่มีอะไรเลยนี่ฮะภายในของเขา เก็บอุปกรณ์ได้ประมาณนี้สิ่งสำคัญของ GIVI ก็คือเขาสามารถที่จะเปิดได้2ด้าน ถ้าเรากดบริเวณนี้ลงนะครับผมแล้วเราเปิดฝาปุ๊บนี่ครับ เราแค่ปลดตัวบริเวณตะขอตรงนี้นะครับ2จุดเราสามารถที่จะยกฝาขึ้นแนวตรงได้เลยนี่นั่นเองนะครับอันนี้คือข้อดีของเขาและอีกจุดขายอีกจุดหนึ่งของ GIVI Italy เขาก็คือเรื่องของการปลดเร็วนะครับ GIVI Italy เนี่ยเขายังเคลมว่าตัวปี๊บอลูมิเนียมของเขาเป็นปี๊บอลูมิเนียมที่ปลดเร็วที่สุดในโลก ปลดเร็วยังไงนะครับโดยใกล้บริเวณนี้ครับ นะครับไขกุญแจ นะครับปลดล็อกครับปึ๊บนะครับดึงครับ กดยกเลยนี่ฮะแค่นี้เองนี่ครับชุดสลักของเขาชุดสลักล็อกของเขาเนี่ยเป็นสลักล็อกแบบปลดเร็ว rack ข้างนะครับเป็น rack ข้างเราทำตรงรุ่นสำหรับ NC750X นะครับติดตั้งพร้อมกับ rack ท้ายของ GIVI Italy แท้ๆนะครับแล้วก็เสริมไปด้วยของ plate นะครับที่เป็น plate อลูมิเนียม นะครับสามารถที่จะวางกระเป๋ากันน้ำหรือเขาให้ชุดล็อกมาแล้วนี่ฮะ นะครับสามารถที่จะวางกล่องนะครับกล่องที่เป็นระบบ Monokey ของ Kappa Italy GIVI Italy ใส่ไปเลยใส่ได้เลยนะครับผมแข็งแรงด้วยค้ำหลังนะครับนี่ฮะ แข็งแรงด้วยค้ำหลังไม่มีโครงเคลง อีกชิ้นหนึ่งที่เราใส่เสริมเติมเข้าไปนะครับผมก็นี่ฮะเป็นอุปกรณ์กล่องเครื่องมือ นะครับกล่องเครื่องมือเนี่ยที่ใครๆเคยถามกันมานะครับกล่องเครื่องมือเขาจะขายแยกนะครับเพื่อนนะมาพร้อมกับชุดกุญแจล็อกแบบนี้นะครับผม ตัวกล่องเครื่องมือนะครับจะขายแยกกับชุดคิดติดตั้งชุดคิดติดตั้งชุดนี้นะจะขายแยกกันนะเพื่อนนะเวลาสั่งต้องสั่งกล่องเครื่องมือพร้อมชุดคิดเพื่อเอาไปติดตั้งซึ่งต้องบอกด้วยว่าไปติดตั้งกับรถอะไรรุ่นไหนนะครับแต่สำคัญก็คือว่าควรจะใช้ rack ของ GIVI หรือ KAPPA ITALY นะครับชุดนี้ถึงจะยึดได้ง่ายกว่านั่นเองแต่ทางร้านสามารถดัดแปลงใส่ให้ได้หมดทุกรุ่นครับมาได้เลยเวลาใส่ไม่ยากอะไรเลย นะครับเวลาใส่ก็เร็วมากครับวางครับ นะครับดูให้เขี้ยวตรงนี้ครับ มันเข้าล็อก นี่ครับ นะครับรับ เรียบร้อย นะครับเดินทางได้เลยอันนี้ล็อกแล้วเรียบร้อยปั๊บนี่ฮะ ล็อกแล้วเรียบร้อยนะครับโอเคสนนราคาชุดนี้ของแต่งทุกชิ้นสำหรับรุ่นนี้คันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมเลยขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรานะครับเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตกันอีกทีนึงวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ